สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมสำหรับกระดานในวันนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าโยงซ้าย ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าเทียมครับ โดยในเกมการบุกในวันนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงปู3เบี้ยที่ปีกซ้ายครับ แต่ผู้เล่นฝั่งสีขาวปู3เบี้ยกลางกระดาน สีแดงครับผมจึงทำการทิ่มเบี้ยริมนะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวกินตัดเบี้ยตัวกลาง จากนั้นครับสีขาวจึงทิ่มเบี้ยเข้าไปอีกตัวครับ แต่สีแดงกินตัวด้านหลัง ทำให้สีขาวใช้โคนกินโต้ตอบ หลังจากนั้นครับสีแดงพัฒนามาเข้าไปเสริมเกมบุก แต่ม้าสีแดงนะครับขึ้นไปก็เหมือนยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวทิ่มเบี้ยลงมาก่อน สีแดงครับไม่กินโต้ตอบครับ แต่ทิ่มเบี้ยสวนขึ้นไปอีกตัวหนึ่งแทน สีขาวจึงเลือกใช้ช่องทางเม็ดนะครับ แต่สีแดงกินเข้าไปก่อน สีแดงครับผมจึงดันโคนเข้าไปกะจะต่อโคนครับ แต่ผู้เล่นฝั่งสีขาวสร้างเบี้ยคู่ขนาน สีแดงนะครับผมจึงกินเข้าไปนะครับผม จากนั้นครับสีแดงก็ขยับเรือมาจับเบี้ยครับก่อนที่จะทิ่มโคนไล่ม้า แต่ผู้เล่นฝั่งสีขาวมองออกจึงเอาขุนไปผูกไว้ สีขาวนะครับเหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับถอยม้าแต่จับเบี้ยสีแดงเลยเอาเรือมาผูกครับแต่สีขาวยอมแลกในตานี้ และสีแดงครับผมก็ได้ใช้เรือกินนะครับผมทำให้เห็นแต้มเด็ดที่สีขาวรอคอย แต่สีแดงนะครับไม่ยอมเอาเรือหลบนะครับแต่กลายเป็นว่าจะเอาเรือแลกโคน หรือจริงๆแล้วคาดหวังกับแต้มม้าค่อมเรือกันแน่ สีขาวครับแก้ง่ายๆโดยการขยับเรือ1ช่องนะครับผม กลายเป็นว่าสีขาวนะครับเปลี่ยนมาเป็นใช้เรือค่อมม้าแทนแล้วครับ สีแดงก็แก้โดยการใช้ม้าโยงกันนะครับ สีแดงนะครับก็โดดไปกินเบี้ยคว่ำส่วนสีขาวก็เอาเม็ดเข้ามาไล่เม็ด แต่ตานี้ครับผมสีแดงนะครับปล่อยให้สีขาวเอาเม็ดกินเพื่อที่จะดึงม้ากลับ สีขาวนะครับเปลี่ยนแผนเหมือนจะใช้การเปิดรุกนะครับแต่สีแดงก็ขยับไปจับเรือ และสีแดงครับผมก็ตามเอาม้าไปตีรุกและบรรลุวัตถุประสงค์จนได้ก็คือเอาม้ามาค่อม2เรือครับ สีแดงนะครับผมทำการทิ่มเบี้ยไล่ม้าครับผมแถมผูกโคนไปด้วย สีขาวโดดม้านะครับผม สีขาวครับผมเอาม้ากินเบี้ยไล่เรือครับผมเรือสีแดงขยับหลบไปทางซ้าย สีแดงครับผมขยับม้ามาตีรุกครับหลังจากนั้นค่อยเอาเรือลงไปผูก จากนั้นสถานการณ์ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับผู้เล่นฝั่งสีแดงก็ค่อยๆกินตัวหมากสีขาว เอาจริงนะครับสถานการณ์ผมว่าสีแดงน่าจะเอาชนะสีขาวได้แล้วแต่สีแดงนะครับยังทรมานผู้เล่นฝั่งสีขาวอยู่ ครับ และปิดฉากการรุกจนด้วยภาพนี้ครับ